ในวิดีโอในคาเฮาเตมาสืบลาดเกี่ยวกับลุยลองการกล้าขายลองเนื้อกูว่าเจ้าเก่าเกิดวันสังเยาก่อซ้ำเตกว่าโฮมกล้าขายซ้อมเผาเยาก่อเตกว่าโฮมเตตั้งนาเฮิรนซ้อมก้นอันแลเกิดวันเหลอนางหืออยู่ซ้อมกันเยาแหล่ซ้ำปอเตมีตังมนเซอเหตุการณ์กล้าขายซ้อมกันเยาแหล่ซ้ำปอเตอ่องมานเหตุนาการอันแลก่อซ้ำปอเตสูงจันกันขึ้นใหญ่เหมยสูงนั่นตอนตาพี่น้องเฮาเขาอันเตกว่าโฮมกล้าโฮมขายอำนั้นก็เตกว่าเตตั้งนาเฮิรนซ้อมกันก็เปิดซึ่งในแลตอนตาก้นอันแลมีนาเฮิรนตาเย่อยู่เยาไหนข้าเฮาวนว่าพี่น้องเฮาเขาอย่าไปถ่อมก็ไล่ย้อนเพื่อว่ามันเตมีเนื้อกูมังอันอันแลมากูซ่อนกันมันอ่ำถูกแมนกันฉะนั้นเพราะว่าพี่น้องเฮาเขาเลยถ่อมยินกว่าเย้าไหนกูเฮ็ดเฮาแห้งเสือพี่น้องเฮาเขาตกซึ่งนั้นอันในกอคาเฮาว่าจอมแก้มหอจอมหนังตั้งหู้หันอันแลคาเฮามีไว้ตอนตาเตมาปั่นพังสติพี่น้องเฮาเขาซึ่งหนังนั้นก็เปิดซึ่งในแลสังเสว่าพี่น้องเฮาเขาถ่อมด้วยเย้าได้ยินเย้าในกอทัดสางด้วยดีๆนางฮือโปติเป็นพรดีในวันตั้งนาเหมือนจังหนังวันติดวันจันทร์วันอังคารคาเฮาก็เลยลาดกว่าเย้าในวิดีโออันต่างลงกว่าเมื่อป่นมาในวันเมื่อในก่อเฮามาเตเอาตีวันพุธต่อพอถึงวันเสาร์เตกว่าโฮมป้องกล้าขายจอมก้นลูกวันสังแลซัมปอเตเตอตอนกว่าในวันดังนาเหมือนเจ้งหนังก้นอันแลเกิดวันพุธกูกันตั้งวันติดในโฮมป้องกันไลอยู่โฮมจอมกันไลก้วยกะว่าเตเฮ่อมอยไว้วันพุธกูโฮมป้องกันตั้งลูกวันจันทร์ก็เลยว่าดีที่สุดเฮ็ดสังก็เตขึ้นใหญ่เมื่อสูงอำว่าเตเป็นลองตั้งหักตั้งแป้งลองการกล้าการขายผายป้ายมักมีก็เตลีอยู่วันพุธกูกันดังวันอังคารสองลูกวันในอ่ำลีสังเจว่าเงืองเวไลเตเหลใกล้เทงกันพิษมอกันลาดความให้ซาต่อกันเย้าก็เป็นก้นอันแลลาดความอ่ำป้อหมอเก่งเสอกันตั้งสองภายก็เปิดจังนั้นแลกวนวันอังคารแลวันพุธในป้อเงืองเวไลแต่ถูกลีเงืองเวไว้อยู่วันพุธกูกันตั้งวันพุธลูกวันซ่อนในก็เลยว่าดีอยู่ก้อยกะว่าเตมีลองหยาบใจอีกหนึ่งย้อนเพื่อว่าเป็นก้นใจหาวใจไว้เหมือนกันแลเลใกล้เทงกันพิษมอกันลองผายก้าผายขายไลว่าดีอยู่ผายการนางมีก็ไลว่าเตอตอนก้อยกะว่าหลู่หมอพังสติลองความลาดความสาลองการพิษมอกันเสื้อในเยาวันพุธกูกันตั้งวันพัดสองลูกวันในกูโฮมป้องกันไลอยู่อยู่ในทานปานกลางอ่ำดีอ่ำย่ำอยู่ซ้อมกันกว่าข้าวยาวก็อ่ำพานอ่ำมีก็เลยว่าเตอยู่ในเส้นทานปานกลางปออยู่ปอกินกวนลูกวันพุธกูกันตั้งวันศุกร์สองลูกวันในก็ไลว่าลีอยู่เหมือนกันอยู่โฮมซ้อมกันไล่อ่ำมีปัญหาสังกะหือกวนวันพุธโฮมป้องกันตั้งลูกวันเสาร์สองลูกวันในก็เลยว่าดีอยู่ผายการกล้าขายผายการลงทุนผายการอยู่โฮมเช่าซ้อมกันก็ไลว่าลีลองตั้งตุกตั้งขี่ก็ตักเตป่วนไลอยู่เยาก็วันพัดกูกันตั้งวันติดสองลูกวันในไลว่าโฮมป้องกันเย้าตีดีที่สุดในเจ็ดลูกวันอ่ำมีลูกวันเหลออันเตมาแตกเนืองไหลลีกูลองกูเปิงในลองการกล้าขายในลองการมากมีในลองการอยู่เศร้าห่มจอมกันสองลูกวันในเปต่างกระด้าหลายก็หลายซุ้มไลอามาขามบันตั้งเสว่าสองลูกวันในโฮมป้องกันไลว่าเป็นอันดีเต้ๆเขาลาดไว้ซึ่งหนังในคาอ้อเจ้าก็วันพัดกูกันตั้งลูกวันจันทร์สองลูกวันในเดลีปานกลางดีเมื่อเหม่อป้อกอยปลายไว้มาจางมีลองเสือเลขเสือลำต่อกันเลใกล้เสือลำกันเจ้าในยาววันพัดกูกันตั้งวันอังคารสองลูกวันใน มือมาโฮมป้องกันก็ดีอยู่ดีในรองการก้าขายดีในรองการอยู่เศร้าจ้อมกันเกี่ยวกับเรื่องการป้ายมากมีก็ไลว่าหลีอยู่จ้อมกันก้าขายจ้อมกันก็ยิ่งหึงก็ยิ่งแค้นเตเตอตอนผายก้าผายขายก็ไลว่าดีเต้วันพัดและวันพูดสองลูกวันในปอมากูกันดีอยู่ดีปานกลางไว้กะว่าป้อผายก้าผายขายได้เตอ่ำป้อเข้ากันดีป้อโฮมก้าโฮมป้องลงตื้นล่างจ้อมกันก็ป้อก่อยปล่อยไว้มาจางลู่ซุ่มเจในยาวกวนลูกวันซ้อนวันพัดตั้งวันพัดสองลูกวันในอ่ำหลีย้อนเปือว่าภายเลยก็เป็นก้นก็อันแหล่มอสั่งมอสอนอ่ำหมอเขี้ยวย่อมต่อกันตั้งเสว่าเป็นกูโผเมก็ภายยิ่งก็เตว่าเจ้าเก่าถูกภายใจก็เตว่าเจ้าเก่าถูกก็เปือว่าสองลูกวันในเตอ่ำเขี้ยวย่อมต่อกันไลง่ายๆตั้งว่าเป็นมิกสวยอ้อยก็ในก็ป้อลองลงตื้นภายก้าภายขายในอ่ำถูกดีเฮ็ดถูกดีเงื่องเวเลื่อนสุดมาสร้างเฮ็ดเฮอพิษใส่กันแตกยายกันเฮ็ดเฮออ่ำต้วยนากันไลกวนวันพัดกูกันตั้งลูกวันศุกร์ไลว่าดีอยู่ดีเนจันทานปานกลางกวนวันพัดแหล่ตั้งวันเสาร์สองลูกวันในถูกดีเงื่องเวอย่าไปโฮมการก้าขายซ้อมกันถูกดีเงื่องเวไว้อยู่เลื่อนสุดมาจางพิษเปิงเหนือกันแตกยายกันไล่ตอนตาก้นลูกวันพัดก็เตมีซึ่งหนังในค่ะก็ไม่ก่อเข้ามาลาถึงก้นวันศุกร์กูกันตั้งวันติดสองลูกวันในโฮมป้องกันเย้าไลว่าดีปานกลางก้อยกะว่าเตดีผายลองมากมีผายก้าขายเส้นในเย้าวันศุกร์กูกันตั้งวันจันทร์สองลูกวันในไลว่าดีเป็นกูเสียจากกูปรามีกันลองผายการมากมีก็ไลว่าเตเตอร์ตอนแหล่เจียวขึ้นเยาอยู่กวนวันศุกร์กูกันตั้งวันพุธสองลูกวันในเนื้อแก้มพ่อเขาลาดไว้ว่าอำลีถูกดีเงื้องเวย้อนเปว่ามาอยู่เช่าจ้อมกันในก่อป้อหึงข้าวยามาตักตีไล่ผาดกันเนื้อไว้หลังก็เปิดจังนั่นแหละมันเตเฮ็ดให้เจ้าเก่าซุ่มข้าวยามหลายๆวันศุกร์กูกันตั้งวันพัดในก่อดีปานกลางอยู่โฮมจ้อมกันได้อยู่อ่ำมีปัญหาสังเย้าก่อลูกวันซ้อนเหมือนเจ้งหนังกวนวันศุกร์กูกันตั้งวันศุกร์สองลูกวันในอ่ำดีย้อนเปว่าอยู่โฮมเช่าจ้อมกันเย้าเตมีปัญหาลองเงินภายการมากมีภายเงินต้องตักเตขาดมือไว้ก็เปว่าก้นสองลูกวันในเป็นก้นเจอเงินแก่งเหมือนกันเมื่อมาอยู่โฮมเช่าจ้อมกันเย้าก็เหมือนก้นกอดคอกันลุยน้ำนั่นเยาสองลูกวันในโป้ผายการมากมีได้ตีนานคืนเต้เย้าก็เตเหลใกล้มีปัญหากันลองเงินต้องเย้าก็ก้นลูกวันศุกร์กูกันตั้งวันเสาร์สองลูกวันในอ่ำลีเซอิดเตเหลใกล้มีปัญหากันตาเซเหลใกล้พิษหม้อกันเกี่ยวกับเลยลองปัญหาเงินต้องก็เปิดจังไหนแลถูกดีเงื่องเวไว้อยู่ก็ไม่ก่อมาถึงที่วันเสาร์กูวันติดสองลูกวันในเลวาดีเป็นกูเสียจ่าเฮ็ดสังก่อขึ้นใหญ่มาสูงวันเสาร์กูวันจันทร์สองลูกวันในอ่ำลีจังมีปัญหากันหลีใกล้พิษโมกันเยี่ยวก่อป้อไว้หลังมาเตด้วยนากันอ่ำไลเตจานจังกันเขาเนื้อเขาเลือดวันเสาร์กูกันดังวันอังคารสองลูกวันในก่ออ่ำลีเตมีปัญหาหลีใกล้พิษโมกันอ่ำเย้าอ่ำไหว้เสปอกเยี่ยวก่อจังลาดความว่าจ้าว่าหลายต่อกันอ่ำมอมีลองป่องเจอเนื้อกันเข้าเจอเนื้อกันกวนวันเสาร์และวันอังคารเตเป็นไว้ซึ่งหนังในค่ะอ๋อ วันเสาร์กูวันพุธดีอยู่ก้อยกะดีปานกลางอยู่โฮมจ้อมกันก็อำพานอำมีอำไรนาเลขตาแหลงเนเกกลางเปิ้นตังว่าไลเหตุการณ์กู้สู่โฮมป้องกันกว่าการป้ายมากมีก็ตักตีขึ้นเยาอยู่วันเสาร์กูกันตั้งวันพัดสองลูกวันในก่อไลว่าดีปานกลางอยู่โฮมจ้อมกันไลอำมีปัญหาสังวันเสาร์กูกันตั้งวันศุกร์สองลูกวันในอำหลีตังว่าไลมาอยู่โฮมป้องกันก็ให้พังสติลองพิษมอกันลองเล็กๆจางเฮ็ดเห่าเย็นเป็นลองใหญ่ก็เปิดจังไหนแลถูกดีพังไว้อยู่ยาววันเกิดวันเสาร์กูกันตั้งวันเสาร์สองลูกวันในดีอยู่ก้วยกาดูเลยพังสติลองเจอไม่เจอไว้ลองหูเบาอย่าเอาความลาดก้นตั้งนอกมาเสือเจอโป้อมเจอจังนั้นเตเฮ็ดให้การอยู่เศร้าจ้อมกันมีปัญหาจางเข้าเจอพิษจางทางพิษเหนือกันก็เปิดจังไหนแลวันเสาร์กูวันเสาร์ถูกดีพังสติลองในเยาภายการมากมีภายการกล้าขายไลว่าหลีโฮมป้องกันขึ้นใหญ่เมื่อสูงออกค่ะในเจ็ดลูกวันขาเฮาก็เลยลาดเป้เตรียมทวนกว่าในวิดีโอในเยาตอนตาลูกวันพี่น้องเขาเจอจ้าอันแหล่ไปได้ถ่อมยินเหมือนเจ้งหนังวันตั้งหน่วยตั้งหลาแองกาพุทธหูเกียเดซอกเกียเจเนมันก็เตมีซ้อมกันอยู่สองวิดีโอพี่น้องเขาก็ขึ้นเขากว่าด้วยตั้งหลังอันคาเฮาเลยต่างลงไว้เจอนั่นค่ะ